อ่าเริ่มจิบไม่เลย
ผมมีหลักฐานเนาะ
มันครับบรรยากาศครับ
ตรงนั้น
จุอ่ะป้าป้า
ส่งงาน
ไม่รู้เนี่ยหลักฐานนี่
ซัว ไปเอ้ยคำยังไงคำยังไง นี่ครับ เนี่ยมันสุดยอดครับกินกับเนื้อ นี่ครับ ผู้ได้มักจังได้กันครับบรรยากาศจอดรถครับวันนี้
วันที่เป็นหลายเนี่ย
เตรียมลุยงาน
แกงแมงวันได้เยอะ
โอ้ยแมงวันหลายดอก
เงินหมื่นบอกหาพันเครื่องนึงเลยเนาะมึง
น่าติดอะไรก็มี
ใช่ไอ้อ้วนจูโซ่แน่ไอ้อ้วน
มา
เต็มกับพุงแก้ม
นะ ในเงินหมื่นบอกว่าหาพันแน่นอนนะมึงไหนเนาะ
แน่นอน
ฮะ
โอ้ยคือมันตัดกัน
โอ้ยมันก็บอกไปสั่นละบอกมันอยู่
อืมวิธีนี้มึงบอกกับกูแล้ว
ว่า
ปกปิดเมีย
นะครับบรรยากาศบรรยากาศ จูเศร้า
กูใส่เราไปของ
โอ้เขาทาง มีแห้งปะ
หมดแห้ง
เอาอีกด้วยนี่พ่อ
เอ้ยเอ้ยไปอีกอีกมันหนึ่ง
เอาอีกป่ะคนละโบกป่ะ
เออมันหนึ่ง
เอาอีกแล้วจ้ะ
กูสินอนได้บ้าน
เฮ้ยนอนในบ้าน
มาไทยนะ
จะเป็นบางสัน
ไทยนะครับไทยเห็นเบิร์ดเดอร์จิลิน
นี่ครับเป็กขี้เราจากพื้นที่ครับ
บุณฑริก
ของแท้ครับของแท้พื้นที่ครับ
จูเศร้าครับจูเศร้า
อืม ให้กว่าบักอิหยังกะเมืองลาว
ลงมึงแล้ว
เป็นตัวตัวเวียงจันทน์
เนี่ยเออหายไปใส่เลยเดียวเหรอ
เป็นตัวตัวเวียงจันทน์เลย
เมืองยังกะ
โอ้ม่วนม่วนเขาสั่งคลิปอยู่นี่ภาพนี่เนาะ
นะครับ เป็กขี้เราครับไปทางไหนก็กินเราครับเขาสู่นี่น้ำเลยครับ
คือยังกับบัวไหลบ่
บัวไร
บัวไหลบัวไหล
ถ่ายมันเห็นแน่ได้เบื้องกล้องเนี่ย
บัวไร นะครับ
ไป
เป็กครับลิ้นอย่างเดียวครับ แต่ของบ่กินครับ
มา
ลิ้นแต่ผู้อื่น
มามามาอืมบรรยากาศครับบรรยากาศฝากติดตามส่องเลยนะครับเด้อไอ้ไส้ครับ ดัมซิ่งบุณฑริกดัมซิ่ง
ยังคามีเงินซื้อรถดำคือแบบพับแท็บเลย
อ่า นะครับบรรยากาศบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับวันนี้วันอยู่ไฮอยู่มาไหมอยู่ป่าอยู่ดง
เสียทับว่ะ เสียทับหกร้อยไฮโซนป่ะ อืม
เดี๋ยวเราแทบต้องขายคลิปเลย
อ่าจูจูโซ่แน่
ขายแต่ YouTube ก็ซื้อด้วยแล้ว
คำโอเลยคำโอเลย
ก็เหมือนบักดินด่วนเด้
คนติดตามหกแสนกว่า
จำละ
อ่าอ่า
เหมือนบักดินด่วนน่ะ
อ่าเป็นยังไง
ขึ้นเดียวเมื่อเดียวมันออก
เฮ้ย
คนติดตามแสนนะได้แสน
ใส่ยักโบกใส่ยักโบกยังไง
คนมึงวิวอ่ะ
ว้า กูจะกลายเป็นขี้เราได้สองยูทูบเขาบ่บาทดิ
บักทอบอ่ะ
ฮ่าเนี่ยติล่ะ
เป็นตัวแอร์
นี่ครับของแท้ครับของแท้ต้องเราอุบลแซ่บสุด
อืม
ต้องแอร์
นะ
เมาอีกแล้วกูดิ
อืม
เป็นยังไง
บ่ต้องปืนร่างกายนี่
โอ้ยเราอยู่กลัวเนาะ
นะครับให้เท่าแก่ครับเดี๋ยวครับผู้ใดต้องการในเขตเมืองครับรับเหมาถมทีครับ
เพื่อที่
ติดต่อ เสียครับเต่าแก่ไว้ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับเต่าแก่ครับ
เออยังว่าทุกวัน
เบอร์ยังวะ
โอ้ยคือบ่บอกเบอร์โทรเนี่ย
บ่ได้จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้อย่างนี้
บ่
น้องเบอร์
จุครับวันนี้มีอหย่างเข้าอื่นเนี่ยมุกละไม่จุแล้วก็ลาบครับ
ไล่สดว่าบันทึกวิดีโอ
ยอด บันทึกวิดีโอครับ
อืมแล้วจังไปลงบ่
ครับ
เขาลง YouTube เด้อ
อืม
ไหนยังใน YouTube
เอาลากกันไปครับคำใหญ่ๆของไอ้วันครับมาเนี่ย เอา สุดยอด ไปแล้วครับ